ช่วงนี้นะครับเดินไปไหนมาไหนเนี่ยจะเจอมะม่วงวางขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับใครจะรู้บ้างว่ามะม่วงเนี่ยเอามาทำของคาวนะครับอร่อยไม่แพ้ของหวานเลยทีเดียววันนี้เราจะมาทำปลาแซลมอนหนังกรอบซาลซ่ามะม่วงนะครับซาลซ่ามะม่วงรสชาติสดชื่นนะครับกินกับปลาแซลมอนหนังกรอบๆเนื้อยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ อร่อยสุดๆไปเลยเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ พระเอกของเมนูของเรานะครับก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับช่วงนี้หาซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้หวานๆอร่อยๆได้เยอะมากสามารถที่จะเอามาทำเป็นส่วนผสมของซาลซ่าที่มีรสชาติแบบสดชื่นได้เป็นอย่างดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็มีแซลมอน เราซื้อแซลมอนแบบนี้เลยนะครับให้เขาตัดเป็นชิ้น fillet แบบนี้ติดหนังมาด้วย ผมจะทำให้หนังมันกรอบกรุบโดยที่เนื้อแซลมอนเนี่ยยังชุ่มฉ่ำอยู่ไม่แห้งกระด้างนะครับ อร่อยสุดๆก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำเครื่องของซาลซ่ากันก่อนนะครับซาลซ่าเกิดจากเครื่องผักสมุนไพรสดมาผสมกันปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมะนาวเกลือน้ำตาลเล็กน้อยนะครับให้ออกรสชาติสดชื่นนะครับ ขั้นต้นก็มี หอมแดงอ่าเราจะใช้หอมแดง ประมาณสองช้อนโต๊ะ โดยทั่วไปนะครับซาลซ่าเป็นอาหารเม็กซิกันจะใช้มะเขือเทศเป็นส่วนผสมหลักให้ความสดชื่น เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นซาลซ่าแอปเปิลซาลซ่าสับปะรดวันนี้จะใช้ซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ อร่อยไม่แพ้กันแน่นอน หอมแดงนะครับเราจะสับให้แบบละเอียดเลยเวลากินเข้าไปเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงความเผ็ดของหอมแดงเลยต่อไปนะครับกระเทียมนะครับเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะสับละเอียดเลยนะครับ ถัดจากกระเทียมเราจะใส่ นี่ด้วยใส่พริกหวานแดงลงไปนะครับ นี่ หั่นแกนออกเอาบางๆเนาะ ตรงขั้วไม่เอา จากนั้นเราก็จะหั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆพริกหวานเสร็จแล้วนะครับผมจะใส่พริกขี้หนูสับลงไปนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มแบบรสชาติแบบ ต่อยเข้าที่ปากให้มันเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเผ็ดเกินต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงกันเลยผสมน้ำมันมะกอกลงไปเลยอันนี้คือหัวใจของซาลซ่าต้องมี ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชาใส่ไป น้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องมีน้ำมะนาวตัดรสด้วย ประมาณสักสองช้อนชา ต่อไปก็เกลือ สองสามหยิบมือประมาณหนึ่งส่วน แล้วก็พริกไทย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับขั้นนี้ ชิมหน่อย อืม เปรี้ยวนำมีเค็มแล้ว อย่าลืมว่า เดี๋ยวเราต้องใส่มะม่วงลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปรุงให้แบบอร่อยล้ำเลิศแล้วเพราะว่ามะม่วงเราจะมีรสบางทีก็หวานอมเปรี้ยวบางทีก็เปรี้ยวอมหวานแล้วแต่มะม่วงที่เราได้มา ตอนนี้ เครื่องซาลซ่าเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเตรียมไม่เสร็จเลย เริ่มจากการเลือกมะม่วงน้ำดอกไม้บางคนชอบอมเปรี้ยวบางคนชอบอมหวาน ก็เลือกมาเลยนะครับ ปลอก เราจะเอาเนื้อมะม่วงนะครับมาหั่นให้เป็นเต๋ามะม่วงลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับอย่าเพิ่งเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าเดี๋ยวมะม่วงเราจะช้ำ สุดท้ายเลยเราจะใส่ผักชีไปด้วย ผักชีกับมะม่วงนะครับสุดท้ายเลย จากนั้นนะครับเคล้าเบาๆเบาๆ คนเรียบร้อยแล้วชิมซะหน่อยเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงเวลาเราใส่ ตัวมะม่วงน้ำดอกไม้กับตัวผักชีเข้าไปแล้ว หวานมากลมกล่อมหอมด้วย ซาลซ่าสามารถทำล่วงหน้าได้พอทำเสร็จแล้วเก็บในตู้เย็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บในตู้เย็นกันเลย ซาลซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงวิธีการทำปลาแซลมอนให้สุกแล้วก็หนังกรอบแล้วนะครับวิธีการขั้นต้นของเราก็คือ ซับหนังให้แห้งสนิท จากนั้นเนี่ยให้ปรุงเกลือพริกไทยนะครับที่ด้านเนื้อ ด้านหนังเราจะไม่ได้ปรุงพริกไทยด้วย พอด้านหนังพลิกขึ้นมาซับหนังอีกทีหนึ่ง ปรุงเกลืออย่างเดียว เท่านี้เองนะครับวิธีเตรียมปลาเหมือนเตรียมสเต็กเปียบเลยเกลือพริกไทยจบนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยตั้งกระทะกับกระทะที่ non-stick ก็คือกระทะที่มีสารเคลือบกันติดนะครับเปิดไฟ ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างไปทางอ่อนเลย น้ำมันใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่กระทะร้อนได้ที่นะครับเอาแซลมอนที่เราปรุงเกลือพริกไทยเรียบร้อยแล้วลงในด้านหนังเลย ปรับเป็นไฟอ่อน แล้วเราก็เลิกยุ่งกับเขานะครับปล่อยให้เขาค่อยๆสุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เทคนิคการเซียปลาทางด้านหนังนะครับจะเห็นว่าจะสุกไล่ขึ้นมาแต่ทางด้านล่างนะครับเปลี่ยนจากสีส้มค่อนข้างส้มเยอะเป็นสีชมพูไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเทคนิคนี้นะครับดีมากๆเพราะว่าหนังปลาเนี่ยจะเป็นฉนวนป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยทำให้เนื้อปลา overcook นะครับพอมันเนื้อปลาเนี่ยสุกมาถึงเกือบสุดแล้วเราจะพลิกกลับนิดเดียวให้ปลามีสีสวยเท่านั้นแหละ มั่นใจได้ว่าเนื้อปลาจะชุ่มฉ่ำหนังปลาจะกรอบรับรองว่าอร่อยเด็ดมากๆเด็ดเด็ดเด็ดสุดๆ ตอนนี้นะครับเนื้อปลาของเราเนี่ยสุกประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยวผมจะเร่งไฟขึ้นนิดหนึ่ง อ่า แล้วเราจะทำการกลับปลา ปึ๊บ นี่ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ตะแคงข้าง เอาสีอย่างเดียวนะครับ ข้างละไม่เกินสิบห้าวินาที ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟเอาขึ้นเลยนะครับอย่าชะอย่าเอาไปค้างไว้ใน กระทะนะครับเดี๋ยวปลาจะ overcook ไม่อร่อย นี่ ตอนนี้นะครับเราได้ปลาแซลมอนหนังกรอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพิสูจน์กันว่ามันหนังกรอบจริงหรือเปล่า ทำเสร็จแล้วเสิร์ฟทันทีเดี๋ยวเราจัดจานกันเลยดีกว่า ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องชิมปลาแซลมอนหนังกรอบซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ นี่กรอบชัวร์เดี๋ยวเราชิมกันเลย ไม่รู้ว่าเสียงที่มันกรอบกรุบเนี่ยทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับคือเนื้อปลาแซลมอนที่สุกกำลังพอดีชุ่มฉ่ำกับหนังปลากรอบๆแล้วก็ซอสซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่มันแบบสบายใจชื่นฉ่ำมันเหมือนอยู่ในหน้าร้อนที่ไม่ร้อนเลยอร่อยมากๆ อร่อยมาก เท่านี้เองนะครับปลาแซลมอนหนังกรอบซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ของเราเนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ฤดูร้อนนี้อย่าลืมเอาไปทำนะครับมันสุดยอดจริงๆ ผ่านไปแล้วสองเมนูทั้งข้าวผัดสับปะรดและปลาแซลมอนหนังกรอบกับซาลซ่ามะม่วงเมนูสุดท้ายใบ้ให้ว่าเป็นเมนูแกงจะเป็นเมนูอะไรอร่อยน่ากินขนาดไหนติดตามชมช่วงหน้านะครับ